สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 23 กันยายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ รีวิวสองเล่มพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้เป็น มีดมาสเต้นะครับ เป็นมีดยอดนิยมนะครับ ครับ เป็นมีดยอดนิยมนะฮะ ขายดีนะครับ เป็นมีดมาสเต้นะครับทั้งสองเล่มนะครับ รีวิวพร้อมกันเลย ครับ คมจะยาว1 ฟุตนะครับ12 นิ้วครับ30 เซนครับ กว้าง2 นิ้ว 7 หุนนะครับ ขาดนิดเดียว3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว6 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่แดงนะครับใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาครับ สันจะหนา สันหนา6 มิลพอดีครับ มิลนะครับ พอดีเหมาะมือครับเหมาะมือครับ ผมประมาณนี้นะครับ รีวิวไม้ไผ่ฟันไม้ไผ่แห้งนะครับ ครับไม้ไผ่แห้งครับขาดครับ ฝนก็ ฝนดีนะครับปีนี้ครับ ตกตลอด 3-4 วันมานี่นะครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งขาดแล้วครับดูโคมครับ ครับคมเหมือนเดิมครับ ครับคมยังอยู่เหมือนเดิมครับ มีฝักท่อ PVC ให้นะครับแถมให้ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ลงราคาให้นะครับ นี่ครับ ครับผม ไม้ประดู่แดงสวยงามครับ ครับเล่มที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เล่มที่สองนะครับคม จะยาว11 นิ้วครึ่งครับ ด้ามยาว5 นิ้วครึ่ง ครับ สันหนา6 มิล กว้าง2 นิ้ว 6 หุนนะครับ เล่มที่สองครับ เหมาะมือครับ ไปไร่ไปสวนไปป่าครับท่องเที่ยว ทิ้งใส่รถไปได้ทิ้งใส่เป้ไปได้นะครับ อากาศชื้นนะครับ ครับผม ครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แห้งขาดแล้วครับดูคมครับ อยู่เหมือนเดิมครับ ครับผม อยู่เหมือนเดิมนะครับ เล่มที่สอง คมยาว11 นิ้วครึ่งครับ11 นิ้วครึ่งนะครับ กว้าง2 นิ้ว 6 หุน สันหนา6 มิล ด้ามไม้ประดู่ครับ สวยงาม ยาว5 นิ้วครึ่งนะครับ ท่านสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เรา มีสินค้าพร้อมส่งนะครับ มาสเต้ รุ่นยอดนิยมนะครับ พกไปไร่ไปสวนไปป่า ชอบฟันหนักฟันลุยได้เลยนะครับ สันหนา 6 มิลนะครับ ครับ สองเล่ม หากท่านใดเอาทั้งสองเล่มเดี๋ยวจะมี ราคาส่วนลดพิเศษให้นะครับ สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ลงเบอร์โทรให้ โทรมาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ